อย่าเดินแบบที่โรงเรียน อย่าเดินแบบที่โรงเรียนชันหันตัดตัดเดินเป็นแถวลูก มาต้องมาแข่งความรอกันดอกลูกรอทุกคน ความสวยก็สวยทุกคน เดินตามลำดับแถวไป บ้านบ่เคยมีรถไฟ
ว่าเดียว นี่ทางอยู่ทางนี้ดูมันจะจะลัดทางอีก
มัน นั่งรถนานแล้วมันอันนี้ว่ะคุ
นี่
อย่าเดินออกจากแถวตัวเองล่ะลูกจ๋าเดินเข้าไปในแถวเวลาเขาออกมา ชนกัน นี่ตัวใหญ่ๆเดินเข้าไปในแถวลูกในแถวในแถวอย่าออกมาอย่าเลี้ยงสี่เลี้ยงห้านี่แหละ
ตอนนี้เราจะ เดินเที่ยวชม
หลบเฉพาะต้นไม้นะ
ปราสาทเขาพนมรุ้ง อืม โอ้ไปนั่นไปนั่น <laughs> นั่นเลยนั่นเลยใครเนี่ยสวัสดีครับ
พี่ตู้อย่าได้ใช่ไหมไปทำเอา
ฮะ ดูพอนะ